สวัสดีค่ะ วันนี้น้องน้ำหวานมาทำบุญปิดทองที่วัดข้างบ้านค่ะ ตอนนี้น้องน้ำหวานก็กำลังสวดมนต์ขอพรอยู่นะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ น้องน้ำหวานอาจจะมีพรที่ขอเยอะไปหน่อยค่ะ ขอพรเสร็จแล้วเราก็มาปิดทองหลังพระกันต่อเลยจ้า รำวงสาวมอญมีแต่คนสวยๆนะคะ
น่ากิน
อ่ะ ผัดเร็วๆใส่เครื่อง
ใส่เครื่องยัง
ไปเดี๋ยวดูข้างใน ไปดูข้างใน อย่าใส่เยอะ
ใส่อะไรต่อ
ใส่เลย ใส่นิดหน่อย
โอ้ยไม่ออก
อืมจับจับไป ใส่ซอสด้วย ผัดให้ทั่ว
ใส่เยอะนะเค็มกินไม่ได้หรอก
อืม
ใส่น้อยพอ
อืม
ต่อไป
คลุกคลุกให้ทั่วหมูหมูสุกยังมันไม่ทั่วน่ะ
กำลังจะสุกแล้วน่ากินมาก
<laughs>
ทำให้
อ่ะใส่อะไรไข่ไข่ใส่ยังไข่
กินด้วยนะ ยังยัง
ตอกไข่ตอกไข่ใส่
บอกไม่เป็น
ตอกตอกไข่อ่ะอันนี้อันนี้ดูเขาตอกไข่อ่ะตอกไข่ นะตอกตอก อืม โอ้ย <laughs> เดี๋ยวดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พ่อสอนหน่อย
อ่ะตอกตอกอืมอันนี้ตอกไข่ให้
สนุกอ่ะ
อืม อ
แม่ถ้าเกิดว่ามัน
ืม อ่าผัดผัดผัด
ก็ใส่ผักชี น่ากินมาก
น่ากินมากอ่ะผัดได้ทั่วผัดได้ทั่วโอ้ ยังอ่ะใส่ใส่อะไรยังมาม่ามาม่าใส่นี่ลูก
ต่อไปก็ผักชี
อ่ะใส่ใส่มาม่าก่อน อืม
มาม่าใส่ลูก
ใส่เลย
อืมใส่เลยอะไรเก่งมาก
อืม
กินแล้วต้องกินนะทำแล้วต้องกิน ตอนนี้หนู เริ่มทำอาหาร
ใส่ให้หมดอ่าใส่กะเพราย่างกะเพรา
อ่าใส่กะเพราไป กะเพราไป
อืมใส่ซอสย่าง
อ่าพอแล้วพอแล้วซอสใส่แล้วเผ็ดจะเค็ม
ปรุงปรุงรส
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดกดกดให้กะเพราลงไปในกระทะกดลงไปเฉยกดลงไปอ่า
ต่อไปก็
อ่า
จานอ่ะ
กดกดไปก่อนกดไปก่อน
นั่นน่ะใส่ใส่นั่นน่ะ
กดไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอะไรลูกกดกดไปเฉยให้กะเพรามันละลายก่อนให้กะเพรามัน มีความร้อนนิดนึง
อืม
ทำแล้วต้องกินนะ
น้ำมันนะกินพ่อไม่กิน <laughs> พ่ออิ่มแล้ว
พ่อ หนูใส่พริก
เหรอ
หนูทำอาหาร
อ่าโอเคพอแล้ว
สุกยังโอ้ยยายายาไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวเขาจะปิดเขาเองลูก
อืม อ่าสุกยัง
เขาบอกว่าเสร็จแล้วเป่าไฟให้ดับด้วยค่ะ
พ่อเป่าให้มา
เดี๋ยวดิเป่าให้
อ่าโอเค
อืมอ่าใช่ใช่
โอ้น่ากินจัง ว้าว เพราะว่ามันต้องอร่อยแน่นอนเลย
อืม
ช้อนอ่ะ
อันนี้คือเมนูอะไรคะ
พอแล้วลูกพอแล้วไม่ต้องแล้วพอแล้วพอแล้ว
อะไร
อ่านี่คืออะไร
เมนูอะไรคะ ว่ายว่าย
ชิมดูลูกกินได้ไหม น้ำหวานทำเองโอ้โหน้ำหวานใส่พริกด้วยเหรอลูก
อ่ะชิมชิมชิม ใส่
กินได้เหรอลูกถ้าหนู
อ่ะลองกินมันไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอก
อ่ะลองชิมก่อนน้ำหวานลองทำชิมฝีมือตัวเองก่อน
ชิมก่อน ชิมหมู อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมลูก
โอ้ ถ้าหนูไม่กินหรอคะ
กินไม่ได้หรอกเผ็ด
อร่อยไหมคะ
จืดมากเลย
นั่นไงน้ำปลา ใส่ซอสไม่ได้ใส่ซอส
ใส่น้ำตาลไปด้วย
อ้าวไม่ได้ใส่น้ำตาลใช่ไหม
ไม่ต้องใส่
กับ Namwan Family ใหม่นะคะ
อ่ะถือ
บ๊ายบาย